สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ในเกม กาโอเรนเจอร์ นะ นี่เป็น อี พี สอง แล้ว
油断しないで。
อ้อและไอหมอนี่ก็คือบอสตัวแรกนะไอสิบกว่าตอนแรกของ
力を合わせて戦うのです。
กาโอเรนเจอร์ นะ มันชื่อว่าชุเตนนะ คือตอนนี้ได้ไมค์มาใหม่นะ ผมว่าผมจะลองทำ
風が
part นี้ใหม่เพราะว่า
大空に命の叫びを伝え、
part ที่แล้วขี้เกียจพากย์จริงๆแล้วก็
パワーアニマルの心を目覚めさせる時、
part นี้ได้ไมค์ใหม่แล้วเสียงเป็นไงบ้างครับดูดีไหม
自然の力と人の思いが一つになり、
ผมว่าเอามาใกล้ๆปากหน่อยดีกว่านะตะกี้ได้ยินเสียงบ้างไหมอ่ะ
命あるところ正義の雄たけびあり。百獣戦隊ガオレンジャー。
ครับผม เริ่ม turn แรก เอ้ย turn แรก <laughs> ติดจากคลิปยูกิแน่เลย โอ้ย โดนตี อืม ไอ้พวกนี้ค่อนข้างน่ารำคาญ <laughs> โอ้ยิงไม่โดนอีก โอ้ เออไม่ให้ตายเลย ส่วนคลิปนี้จะค่อนข้างแย่นะผมเล่นค่อนข้างแย่นะ คือแบบตอนสู้บอสด่านหุ่นยนต์ก็ได้เริ่มใหม่ เพราะว่าแพ้ขาดลอยเลย แต่ในเรื่องไอ้ตัวหน้ากากไอ้โลคิคือแบบว่าโคตรเก่งเลยแบบฟุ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 บโจมตีเร็วมากๆ คือแบบเร็วสุดๆไปเลย แล้วก็นั่นแหละ กาโอเรนเจอร์ก็แพ้ยกทีม โอเค ตอนนี้เคลียร์ลูกสมุนออกได้แล้วนะ ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วล่ะว่าอะไร งั้นรอ spoil หน่อยแล้วกันนะ คือผมไม่ทำง่ายๆหรอก spoil เรียกว่าจะทำครบทุกขบวนการ แต่ว่ามันก็ใช้เวลานานอยู่นะคลิปหนึ่ง ไอคลิปยูกิอะ ไอคลิปล่าสุดนั่นนะที่ผมลงไปอะ คือแบบใช้เวลาสองวันเลยนะ ไม่สิสามวัน <laughs> โอ้ คนอื่นอาจจะใช้เวลาเร็วกว่านี้นะ แต่ผมนี่คือแบบค่อนข้างละเอียดนิดนึง แล้วก็ อืม ไงดีเป็นพวกย้ำคิดย้ำทำหรือเปล่า ภาค ภาคอยู่นั่นแหละ ภาคจนกว่ามันจะนี้นะ แต่มันมาย้อนคลิปย้ำทำแค่ช่วงหลังนะ ช่วงแรกคือแบบอาจจะน่าเบื่อไปหน่อย และใช้ท่าประสานนะ ลอยขึ้นแล้วก็จับโยน อืม คือแบบถ้ามันมีทางลัดแบบมาสู้ไอ้พวกนี้เร็วๆหน่อยก็ดีสินะ แต่ว่าเกมเพย์หนึ่งมันก็แบบนี้แหละ เกมต่อๆมาที่จะผมจะเล่นมันก็ประมาณนี้เลย แต่ว่าถ้าเป็นเกมของมาสค์ไรเดอร์ประมาณคูกะขึ้นไป มันก็จะเป็นด่านตัวต่อตัวแล้วนะ เพราะว่าไอ้ในเรื่องคูกะมันไม่มีกิกี้ไง ตอนที่พากไปด้วยผมก็รู้สึกว่าไมค์นี่ก็ทำให้ผมไม่ต้องมาตัดช่วงที่ผมพักหายใจนะ เพราะว่ามันจะได้ยินเสียงหายใจผมไปด้วย ผมก็เลยต้องมาตัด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 เยอะมาก คือเออไม่ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยอธิบายการเล่นเท่าไหร่ คือแบบทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหม เห็นเห็นเห็นเรียบร้อยใช่ไหม โอเค stage เคลียร์เรียบร้อยละ ไม่ทันไรก็เคลียร์เรียบร้อย เกือบจะถึงบอสแล้วเนี่ย อืมแต่ก็นั่นแหละ มันก็สู้หลายยกอยู่นะ ไอ้พวกนี้ อืม แต่รู้สึกว่าถ้าเราไม่ตีมันมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะ แบบตีตายไปแล้วตัวหนึ่งถ้าเราไม่ตีมันมันก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วใครที่สงสัยว่าคลิป อี พี หนึ่งไปไหน อี พี หนึ่งอยู่ใน YouTube นะครับผม แล้วก็เออคือแบบ ไงดีผมลืมผมลืมเอาลงใน TikTok แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีพอไหม อือฮึมันน่าจะ ไม่ค่อยนี้เท่าไหร่นะ สงสัยใกล้จะเจอบอสแล้วแหละไอชุดเต็นถือขวาน ว่าไง
この私自ら
โอ้โห ตากับมือ
相手をしてくれる。
อ่ะฮะเรามาชูเออลิ้นเปลี้ยสู้กับชูเต็นนี่ อือฮึ โอ้โหทำไมรู้สึกว่าไอ้บอสนี่คือแบบในในเรื่องนี่สู้ยากมากเลยนะแต่ว่า ในนี้แบบมันลูกกระจอกยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เออเกือบไปแล้วเอาละนี่โอ้โห โอ้โหไม่ไม่ไม่ให้มันตีเลยแต่มันตีแรงอยู่นะพวกนี้ให้มันตีเลย อย่าให้มันตีเข้าเราเลยนะแบบโอ้ยไม่เอานะ โอเคหนีไปแล้วเอ้าไม่ได้ใช้ท่าประสานกับแบ็คเลยนะลืมไปเลย โอเคงั้นใช้ท่าประสานกับเยลโล่จับไอ้นี่ลงชุดเต็น ชุดเต็น ชุดเต็นหรือชุดเต็นไม่รู้ ดูเหมือนไฟจะช็อตใช่ไหมเมื่อกี้ ผมผมไม่ได้ยินคนเดียวใช่ไหม โอเคใกล้จะเดี้ยงแล้วนะโอ้มันดูกระจอกมากเลยใช่ไหม แต่อย่าให้มันได้ตีนะขอร้องอย่าให้มันได้ตี ถ้ามันได้ตีนี่คือแบบโอ้ยโอ้โหโอ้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 มันพูดมาทำขาคำเลย มันแรงมากคือแบบมันแรงมากนี่มันยิงฉันฉันยิงแก พูดอะไรอะ ไอ้โอ้โหตีนครับผมโดนตีน ตีนเต็มตา อ้อดูเหมือนไอ้พวกไฮเนสพวกนี้นะไฮเนสก็คือบอสของ พวกออกนะมันจะมีอยู่ด้วยกันสามตัวแล้วไอ้สามตัวนี้สามารถรวมร่างกันเป็นบอสลาดบอส ได้ นี่คือบอสตัวที่หนึ่งเหลืออีกสองตัว แล้วทีนี้ก็ ถึงฉากประกอบร่าง ผมคงจะต้องตัดบ้างแหละเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะเนาะ คงจะต้องตัดออกบ้างแล้วนะ ตัดเอา Power Nemo ออกมาแป๊บเดียวให้เห็น
獣の剣と
ว่ามันลงมาจากเกาะสวรรค์แล้วกัน
魂の宝珠が合わさって、剣の音色が天空を越えて地上に降臨するのです。になると宝珠が輝き、気高き猛獣に歌いかけます。
นี่เรียบร้อยครับผมประกอบเสร็จแล้วหุ่นห้าตัวรวมกันเป็นเกาคิง แล้วก็ตอนนี้กำลังเดินทางมา <laughs> สู้กับบอสเนอะ นี่โอ้ไม่นะโอ้หลบไม่ทัน ใช้พลังขวาน คลื่นขวานอัดกระแทกเออเออเกือบไปแล้วเออเออเออหลบได้ หลบได้ โคตรกวนตีนเลยผม เมื่อกี้โคตรกวนตีนเลยนี่ดาบฉลาม ไอ้อย่าหลบสิวะแกมาดิอ้าไอ้แน่ โอ้ยให้ตายเถอะ อยู่นิ่งๆสิวะอยู่นิ่งๆไม่เป็นเหรอโดดไปโดดมาอยู่นั่นแหละแก โอ้ยอ่าเอ้ย เอ้ยขอโทษที่ใช้คำหยาบนะครับผมหรือว่าชอบให้ผมใช้คำหยาบนะ แต่ว่าถ้าใช้คำหยาบมากไปโดนแบนนะ ไม่ใช้ดีกว่า ผมหัวหัวร้อน ผมเห็นแล้วผมหัวร้อนเพราะว่าตอนนั้นหัวร้อนมากๆเลยว่ามันหลบเก่งจังเลยว่าโรคินี่นี่โอเค โอ้ยนี่ <laughs> เอาคอโดนเข้าไปอ่ะอย่าหลบสิว่าอ้ยอย่าหลบสิอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆได้ไหมโอ้นี่ โอเคไม่โดนปากฉลามไม่ปากเสืออ่ะเสือปาก ไม่ใช่ปากเสือ นอนหมอบแล้ว อ้อโดนปาดอีกแล้วไม่ต้องมาหลบท่าขวานมันนะไอ้สันขวาน อ้าวมันก็ถือขวานจริงๆนี่นะ อะไรของผมเนี่ย จะเล่นมุกสักทีหนึ่ง ไม่หากันเลยโอ้โหไม่โดนเลยครับผม โอ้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 โห <laughs> ตกใจทำไมเนี่ย คิดว่าโดนเหรอเนี่ยไม่โดนนะโอ้อย่าหนีสิอย่าอย่าเอ้ยอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอย่าไปไหนอย่าไปไหนโอ้ยโดดอีกแล้ว โอ้ยอยู่เฉยๆสินี่เรียบร้อยโดนเท้า กระทืบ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  เวลาผมพูดกระแทกหรือว่าพูดด่านี่มันไม่ค่อยเจ็บเนาะมันไม่แรงเท่าไหร่ดูไม่แรงเท่าไหร่มันดูเบาเบา เพราะปกติผมก็เป็นคนพูดเบาหรือไม่พูดเลย เรามาปลดปล่อยในนี้แหละ คือแบบ เป็นเรื่องอนิเมะหรือเรื่องพวกนี้ผมค่อนข้างจะชอบพูดด้วย เอาละนี่น่าจะสุดท้ายแล้วล่ะ เราคงไม่ต้องมาเจอกันอีกแล้วนะ อย่าโดดสิวะอยู่เฉยๆนี่โอ้ยอยู่เฉยๆสินี่เรียบร้อยครับผม นอนแอ่งแมงไปเลยหมดสภาพ นี่เหรอหนึ่งในไฮเน็ตทั้งสามก็ไม่เห็นเท่าไหร่เลย ก็ผมอวดดีไปไหมนะ Animal Blast ดอันนี้น่าจะอินเกินนะเนี่ย <laughs> แต่ก็ปราบมันลงได้แล้วนะ แต่ไอ้ดาบต่อไปนี่สิคือแบบ ย่อยยับยับเยินเลย ต้องเริ่มใหม่
強敵支店を倒したガオレンジャー。
หนึ่งรอบแน่ เรียบร้อยผู้บรรยายบรรยายอะไรไม่รู้
その
ถ้ามีซับก็คงจะดีคงจะแปลให้ทุกคนฟังไปแล้ว
戦いにまたガオキングも傷ついてしまいました。
ผมฟังภาษาญี่ปุ่นไม่ออก
しかし
ดูเหมือนว่าเกาไลออนจะบาดเจ็บนะแล้วก็จะได้ Power Animal มาแทนแล้วนี่ก็หุ่น
ガオレンジャーの絶望に応えるようにさら なるパワーアニマルたちが集い、
ลบอีกตัวหนึ่งก็เกามัสเซล
筋肉の戦士ガオマッスルストライカーが
โอ้มีเกาโคล่าเกาแบร์หรือเปล่าไม่รู้จักแล้วก็เกากอริลล่าได้ยินเหมือนว่าเกามาสเตอร์เออกาโอมัสเซลสไตเกอร์คือแบบเกามัสเซลสไตเกอร์นี่คือมีกาโอ
誕生したのです。
ไลโนกับไกโออะกาไอโอกาโอมาดิโลไกโออะไรล่ะ
ゲームでゲームデータ
ไกโอมีด้วยเหรอวะ โอเคตอนนี้ดูเหมือนว่าเราอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกก็
セーブ完了よ。
<laughs> วนๆอยู่หน้านี้นะ โอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ガオレンジャーへの恨みを抱き、
นี่ไอ้ที่ผมพูดไงตัวเนี้ยโคตรเก่งเลยโลคิ
狼が千年の眠りから覚めました。
โลคิหรือโลกิ
この黒き狼、
ผมจะเรียกว่าโลคิตามภาคไทยแล้วกันนะ
一体何者なんでしょう。
คือแบบมูนไลท์โซนิกนี่คือแบบโคตรเท่และเสียงแบบ
またオルグ反応よ。
โดนใจ
ただ
วัยรุ่น
何か恨みのような気を感じる。
นั่นที่จริงมันก็มีแค่หน้ากากไก่ปีศาจที่ออกมาจากตัวโลคิ
この胸騒ぎ、気のせいだったらいいんだけど。
แล้วดูเหมือนว่าเป็น spoil แล้วนะเขาเป็นนักรบคนที่หก ซึ่งสมัยก่อนจะมีออกที่ชื่อว่าอาคิมารู
風が大空に命の叫びを伝え、
เขาต้องผนึกออกที่ชื่ออาคิมารู
パワーアニマルの心を目覚めさせるとき、
แต่เอ้ยสู้กับก๊อกเออออก
自然の力と人の
สู้กับออกที่ชื่ออาคิมารูแต่เขามีพลังไม่พอเขาเลยต้องสวมหน้ากาก ต้องห้ามแล้วก็กลายเป็นโลคิไป ก็ได้สู้ร่วมกับเกาก็อตด้วยนะนักรบคนที่หกคนนี้แต่ว่าเพื่อนๆของเขาก็ต้องจำใจผนึกเขาไปพร้อมกับหน้ากาก แล้วคือโลคิมันมีแค่ความจำส่วนของโลคิที่สวมหน้ากากแล้วโดนครอบงำไปแล้วก็มีความแค้นต่อพวกเกาเรนเจอร์ในอดีตที่ได้ผนึกตัวมันไป คือผมจำคร่าวๆได้แค่นี้แหละมันก็นะ แล้วก็ จะบอกว่า ตอนสู้บอสอะ มันไม่ใช่ขยายร่างนะมันมีหุ่นด้วยไอตัวนี้ หุ่นตัวนั้นก็คือกาโอฮันเตอร์นั่นเองมันจะประกอบไปด้วย Power Animal สามตัวไม่สิไม่มันเป็นสัตว์ปีศาจ แล้วหลังจากที่ชนะหรือว่าอันนี้เราจำช่วงนั้นไม่ค่อยได้แล้วล่ะ แล้วเขาก็จะกลายเป็นกาโอซิลเวอร์จากนั้นก็จะกลายเป็น Power Animal สามตัว รวมกันเป็นกาโอฮันเตอร์ Justice ความต่างของกาโอฮันเตอร์กับกาโอฮันเตอร์ Justice ก็คือเออเขาจะหายไปแล้วหน้ากากมันจะเปิด ก็แค่เปิดปากหมาป่าตรงส่วนหน้ากากหุ่นเท่านั้นแหละ โอเค ใช้ท่าประสานกับบลู ชวบชวบชวบมันก็มีดีแค่นี้แหละ มันมันก็ช่วยเราได้เยอะอยู่นะ โอเค แต่ว่าถ้าใช้ปืนอันนี้ไปด้วยนี่คือแบบเลือดลดใช่ไหมกาโอเบนบัสเตอร์ โอ้โห เพื่อนเราโดนเล่นแล้วครับผม อืมอืมโอ้โห เท่นะเนี่ย ถ้าเตะนี่มันคุ้นๆนะนาย <laughs> นี่ นี่ นี่ของจริง นี่ของจริงมันต้องนี้ อืม มัน มันน่าจะให้เราเปลี่ยนตัวเล่นเป็นตัวอื่นได้บ้าง ผมเบื่อเลสอ่ะ <laughs> ผมเบื่อเล่นเป็นเลสอ่ะ เมื่อไหร่ก็ให้เล่นเป็นเลสอ่ะ โอ้แต่ว่า เกมภาคต่อไปคือภาคเออเฮอริเคนเจอร์ มันสามารถ เปลี่ยน ตัวได้ แล้วก็มันจะมีมินิเกมให้เล่นด้วย โอ้โห นี่คือแบบสนุกอยู่นะ แล้วก็ภาคต่อไปยังมีเกาเลสให้เล่นอีกแล้ว โอ้โห เบื่อขี้หน้าเกาเลสเหลือเกิน แล้วก็ ดูเหมือนว่าด่านที่เล่นคือแบบเลือดน้อยมากเลือดกระจิ๋วเดียวเอง โดนตีเข้าไปไม่กี่ทีก็ตายอ่ะ โอเค ตอนนี้คือไม่ได้มาพากย์เกมแล้วมาบ่นนะ มาบ่นนะ ไม่รู้ว่าใครใครจะดูถึงจบตอนจบก็ไม่รู้นะ spoil ก็ spoil <laughs> เออ ใครดูคลิปที่แล้วก็ ไม่ได้ยินเสียงผมนะ จะไม่ต้องมารำคาญผมบ่นนะ เอาละ และใครที่หลงมาดูก็ยินดีด้วยนะครับผม คุณได้มาเจอช่องที่แบบว่า โอ้ ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่กำลังฝึกทำอยู่นะ แล้วช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ผมอาจจะดูอีโก้สูงไปนะ แต่ว่าผมผมคุยได้ ผมไม่ได้หยิ่งอะไร ผมก็แค่ไม่มีเรื่องจะคุยกับเขาเฉยๆนะ เพราะว่าเรื่องที่ผมจะคุยก็มีแต่เรื่องอนิเมะกับ เรื่องอันนี้เท่าไหร่ เพราะว่าเรื่องทั่วไปผมก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ที่จะพูด เพราะว่ามันจะกลายเป็นนินทาคนอื่นซะ อย่างนั้นน่ะ แต่ว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์เราก็ชอบเผือกเรื่องคนอื่นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ มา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  ต่อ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  นี่ โอ้ รู้สึกว่าตอนนี้ ตอนนี้มือถือผมจะค้างแล้วเนี่ย โอ้ย ไม่รู้ว่าเสียงผมจะกระตุกไหมนะ โอเค เราก็มาเจอบอสในด่านนี้กัน ผมผมทำเสียงแบบหน่อยนักพากย์เขาได้ไหมนะแต่เสียงเขาจะแหบๆหน่อย แต่ ไม่รู้อ่ะ เขาพูดอะไรอ่ะ ไอมาช็อตอีกต่างหาก เออ ให้ตาย มาโลคินี่ เออ ตีนเข้าไป ตีน โอ้ โอ้ แรงนะ แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ โอ้ นี่ ไม่ให้ ไม่ให้ตีหรอก นายตีแรง นายตีแรง ฉันไม่อยากเหมือนซ้ำรอยในซีรีส์ ฉันไม่ซ้ำรอยในซีรีส์แน่นอน นี่ ฉันจะต้องเก่งกว่า ฉันจะต้องเก่งกว่าเกาเรนเจอร์ในซีรีส์ นี่ นี่ยับเลยใช่ไหม ได้ยินข่าวมา ไปดูในซีรีส์นี่คือเกาเรนเจอร์นี่แพ้ยับเลยนะ สู้กับโลคิ นี่มันเป็นตอนกลางคืนด้วยไม่ใช่ค่ำๆสงสัยว่ามันจะดำก็ไม่เห็นโลกี้โอ้ยอย่าหลบสิวะ ไปซะแล้ว มาต่อกัน เกลแบ็คครับผม ช่วยกันหน่อยสิอ้าวพวกนี้มันมีอาวุธด้วยไม่ใช่เหรอใช้ขวานตีมาหน่อยครับเพื่อน อ้าวแล้วก็มีสนับสนับสิงโตที่มันเปลี่ยนเป็นปืนนี่โอ้ยแรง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 ไม่น่าบ่นเลยไม่น่า ไม่น่าโม้เลยโอ้ยเกือบตายครับผม รอดไหมเรารอดไหม เราจะรอดไปถึงโอ้ยเลือดมันเหลือน้อยแล้วน่าจะรอดอยู่ ก็เกือบแพ้เหมือนกันนะเราเราก็ไม่ต่างกับกาโอเรนเจอร์ในซีรีส์เท่าไหร่โดนตีนไหม จะหลับคาตีนไหมโอ้ไม่เรียบร้อยเดี่ยง เหมือนกาโอเรนเจอร์ในซีรีส์เป๊ะเลยนี่คือชะตาทำให้ผมต้องมาแพ้มันเหรอเนี่ย ไม่หรอกผมว่าผมประมาทเองแหละ <laughs> โอเคดีมันไม่พอแอบมันไม่ให้เราสู้กับกีกี้ใหม่นะ ช่วงที่ลิ้นเปี้ยผมก็ไม่ตัดออกเลยนะ <laughs> ขี้เกียจ มาเอาใหม่เอาใหม่ไว้ กระทืบมัน <laughs> รอบนี้ยังไม่ให้มันตีเลยสักครั้ง นี่ นี่เราอย่าให้มันตีได้ <laughs> เราอย่าให้มันตีได้เราจะไม่ซ้ำรอยประวัติศาสตร์ซ้ำอีกครั้งโอ้ยหลบทำไมเรา อย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบรู้ว่าเก่ง แต่อีกเดียวแกก็มาเป็นพวกฉันไม่ไม่ได้หมายถึงไอ้หน้ากากเนาะหน้ากากไปไกลๆเลยเอาแค่ตัวคนที่อยู่ข้างในออกมาเฉยๆแต่ว่ารู้สึกว่าจะกากมากเลยนะ <laughs> ถ้าว่าเป็นร่างคน บทบทคือแบบเก่งมากช่วงแรกๆที่ออกมาเก่งมากแต่ช่วงหลังๆเลยคือแบบอืมไม่ค่อยเด่นเลย ดูเหมือนว่าจะเป็น คุกกี้กับ นางฟ้ากาโอเตโตมุ เมื่อกี้ด้วยนะตัวคนที่เป็นผู้หญิงตะเกียะ อืม อืมอืมอืมท่านี้แรงโอ้โหครึ่งหลอดเกือบครึ่งหลอดโอ้โอ้โอ้ไม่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  เราจะไม่แพ้อีกครั้งโอ้โอ้โอ้ยแกให้ท่านตั้งตัวซะบ้างสิไอ้เมือกเอ้ย นี่ไม่ไหวแล้วต้องด่าต้องด่านี่ นี่ <laughs> โดนขวน เอาละสีดำเข้ามาซอยข้างหลัง จะบ้าเหรอ <laughs> หากจะเป็นซีรีส์วายเลย อันนี้ไงจะเรียกสัตว์ปีศาจออกมาแล้วนะด้วยควีอันเล็กๆ อะไรวะเนี่ยล้อเลียนเขา โอ้ background อย่างเท่ แต่มันไม่ให้ดูตอนประกอบเนี่ยสิ อ่าปากจระเข้มันจะไม่ตั้งด้วยนะเก่าฮันเตอร์จัสติสอะแล้วมันก็จะไม่มีเขามันจะพับเขาแล้วก็ปากหุ่นนั้นอะ มันจะเปิดเป็นหน้าคน มาแล้วเราจะได้เวลาทดสอบหุ่นกาโอมัสเซิลสไตเกอร์ โอเคยอมติดลิขสิทธิ์ก็ได้วะ ยังไงก็ไม่ได้มีรายได้อยู่แล้ว ยังไงก็คงต้องลบแหละนะ ถ้าสร้างรายได้ได้อะ แต่ TikTok คงไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้ามีลิขสิทธิ์เรื่องในลิขสิทธิ์ในอนาคต ถ้า TikTok มีผมก็คงต้องลบเหมือนกันแหละ อืม คลิปนี้น่าจะเป็นความทรงจำอันเลือนลางของวัยรุ่นที่ผ่านเข้ามา ใครชอบก็ดูเยอะๆนะ แชร์ก็ได้นะ ถ้าอยากให้เพื่อนๆเข้ามาเห็น เอาล่ะ มันเป็นหุ่นตัวใหม่ เพราะฉะนั้นเราจะเล่นแบบ safe safe ไว้ก่อน ไม่แหละ กูไม่เล่นแบบ safe อะไรทั้งนั้นแหละ โอ้ยขอโทษ ที รู้สึกว่าฮึกเหิม เล่นตัวนี้แล้วมันฮึกเหิม อ้าวไม่โดน ฮึกเหิมมากเลยนะ นี่นี่โดนหมัดแล้วเมาหมัดซะไอ้ห่าเอ้ย โอ้โห โอ้ยบอกว่าจะไม่พูดคำหยาบ โอ้ นี่นี่เอ้ยเออคิดว่าแกมีจระเข้อยู่ตรงอกแล้วแกเท่มากเหรอ แกมีดาบหางจระเข้แล้วแกเท่มากเหรอ อ้าวให้ตายเถอะเพื่อนใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ กูบอกใจเย็นๆไอ้ห่าเอ้ยขอโทษนะ ผมขอพูดคำหยาบอีกแล้ว แต่ว่าผมอยากซัดหน้ามันเหลือเกิน ซัดหน้ามันเหลือเกิน นี่แก แกปล่อยคลื่นดาบใส่ใครเมื่อกี้ โอ้ ว้าว ว้าว โอ้ โอ้ วิ่งเร็วเหลือเกิน นี่ โอ้ย แกโดดทำไม โดดทำไม ขอ ขออีกสักหมัด ขออีกสักหมัด โอ้ย ว้าว นี่ ไอ้ตายเถอะ โอ้ย เอาใหม่ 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 อืม ไม่โดนหรอกนะ อืม ไม่โดนหรอกนะยังไงก็ไม่โดน ฟันให้ตายก็ไม่โดน โอ้ไง เออ เออ อืม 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 นั่นไงกู <laughs> นี่ อ่า ไม่กล้า ไม่กล้า ไม่ ต่อยอย่างจัง อืม เป็นไงล่ะ เกือบไหวหาแล้วไง เอ้า ไม่ทันละ พูดละ อย่าหลบสิวะ แน่จริงอย่าหลบสิวะ นี่ <laughs> มันโดนต่อยซะดีๆ ต่อย ต่อยสักหมัดเถอะ ต่อยเข้าหน้า ต่อยจังๆ ต่อย อืม อย่าหนี ก็บอกให้อย่าหนี อ้อ แต่ผมไม่ดุขนาดนี้นะ <laughs> ชีวิตจริงผมไม่สู้คนนะบอกก่อน มาลงในนี้แหละ แต่แต่ไม่ได้เกลียดอะไรนะแบบมันเท่ดี อืม แบบ อืม แกคิดว่าหัวแกเป็นหมาป่าแล้วแกเก่ามากเหรอมานี่ โอ้ย นี่ อืม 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 ไม่โดน ทำไม ทำไมแขนฉลามหัวค้อนมันมีอะไร มันมีอะไรนักหนา นี่ ถีบเข้าให้ โอ้โห สปินคิก <laughs> โคตรโหด โคตรสะใจเลย หลบดี โอ้โห ไปอีกแล้ว โอ้ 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 ไปให้มันฟันซะนี่ อือฮึ อือฮึ ไม่โดนหรอก จ้างให้ก็ไม่โดนหรอกนะ นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่แกจะรอด โอ้โห เลือด ไหนบอกเล่นแบบ safe safe ไงเลือดจะหมดหลอดอยู่แล้ว <laughs> อย่าเอ้ย อ่ ขอโทษนะ พูดคำหยาบบ่อยเหลือเกิน อืม เรียบร้อย นอนหมอบกระแตตุ๋ย ทำไม จะสู้ต่อแล้ว อันนี้นี่นี่เดาะบอลไปก่อน เกามาโซ สไตรเกอร์ <laughs> ไม่รู้ท่าเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ผมขอโทษนะ ผมผมขอโทษ นี่คือท่าไม่ตายของผมนะ โอ้ย ช่วงนี้นี่หัวร้อนจังนะ โอเค เรียบร้อย นอนหมอบไปแล้ว
ガオレンジャーの正義の心が
นอไอปีศาจออกมาแล้วครับผม
恨みに閉ざされた朗希の心を解き放ったのです。
ที่จริงมันจะมีอีก เยอะเลยนะกว่า
そして
สีเงินจะมาเป็นพวกเนี่ยแต่ว่า
邪気に操られていた朗希の正体は
เราก็ได้เพื่อนใหม่มาแล้วนั่นก็คือเกา
ガオレンジャーろくにんめの戦士ガオシルバーだったのです。
ซินเวอร์ อาวุธพี่แกนี่คือแบบเปลี่ยนโหมดได้ แล้วก็ถ้าไม่ตายนี่คือแบบไม้สนุก แล้วก็พี่แกมี รถมอเตอร์ไซค์ขับ เป็นคนเดียวที่ในทีมที่มีมอเตอร์ไซค์ขับ แต่ว่าเออเขาสานฝันให้เรานะใน Power Ranger ฝั่งอเมริกาเขาทำว่า ทุกคนมีมอเตอร์ไซค์ขับกันหมดเลย ฝั่งอเมริกานะมันมี
ガオレンジャーの活躍に。
ร่างใหม่ที่ไม่เคยเห็นในซีรีส์ต้นฉบับของญี่ปุ่นด้วย เอาละผมโม้จนคลิปจบแล้วขอบคุณที่มาดูนะครับผม แล้วก็กดไลค์หน่อยเนาะ ใครชอบก็กดไลค์หน่อยเนาะเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ แล้วพรุ่งนี้ต้องไปทำงานแล้ว คงไม่มีเวลามาทำคลิปหรืออัดเสียง บ๊ายบายนะทุกคน